สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยเมื่อวานนั้นผมได้ไปตะและตะแต่ที่อื่นนะครับท่านผู้ชมแต่วันนี้นั้นหลังจากตื่นมาชื่อคุตยามก็ส่งผลให้ผมนั้นเกิดอาการปลื้มปิ่มปิติอย่างชั่วนาตาปีครับท่านไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรหลังจากที่ได้ยินข่าวของคุณเอ๋นะครับท่านดีออกไม่ใช่ปารีณานั้นโดยก็ศาลรับคำร้องไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมจากที่ปปชยื่นส่งมานั้นกรณีผิดจริยธรรมร้ายแรงครับท่านสุดท้ายนั้นเอปารีณาก็ได้ส่งคำร้องไปบอกว่าขอร้องอย่าพึ่งสั่งให้หยุดการปฏิบัติหน้าที่สสนะศาลก็บอกว่า หยุดปฏิบัติหน้าที่ครับท่าน ก็ส่งผลให้ทางทีมข่าวไทยรัฐนั้นติดต่อโทรไปหาปารีณาเฮ้ยปารีณา มารายการหน่อยไหมชี้แจงอ๋อจ้ะจ้ะจ้ะโดยเอปารีณาบอกว่ากำลังจะบินไปนราธิวาสนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าจะไปทำอะไรแถวนั้นเหมือนกันสุดแท้แต่แต่ตอนนี้ปารีณาโพสต์ภาพนั่งเศร้าลั่นน้อมรับคำสั่งศาลพร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับท่านผู้ชมก็ส่งผลให้ประชาชนทั้งหลายนั้นออกไปตลาดเมื่อกี้เอ๊ะทำไมมันนั่งฉลองกันเร็วจังเว้ยเฮ้ยฟ้ายังไม่มืดเลยพอเข้าไปสอบถามได้บอกว่าเนี่ยเตรียมฉลองเจ็ดวันเจ็ดคืนนะครับท่านผู้ชม โดยหลังจากที่เห็นภาพเอปารีณานั่งเศร้านี้อาจจะเพิ่มเป็นแปดวันเก้าคืนหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจทราบได้ครับท่านโดยปารีณาเผยน้อมรับคำสั่งศาลพร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไม่ใช่ยุติธรรม โพสต์ภาพนั่งเศร้า ในห้องประชุมสภานะครับท่านผู้ชมหลังศาลฎีการับคำร้องของปปชนั้น แล้วก็เอปารีณาขอน้อมรับคำสั่งศาลพร้อมเข้ากระบวนการยุติธรรมครับท่านโดยตอนนี้ก็ได้มาออกมาเป็นมติเอกฉันท์อย่างเป็นทางการแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยศาลฎีกานั้นรับคำร้องของปปชแล้วแล้วก็ได้สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีครับท่านส่งผลให้การโพสต์ Facebook ของเอปารีณานั้นบอกว่าเอขอพักก่อนค่ะในเมื่อคืนนั้นก็สรุปคือได้พักจริงๆนะครับท่านผู้ชมและหลังจากนี้นั้นเธอจะกลับไปขายขี้ไก่เลหลังตัดหน้าคู่แข่งหรือว่าไปเปิดฟาร์มนั้นก็ไม่ได้อีกต่อไปแล้วเหมือนกันหรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองเพราะว่าฟาร์มมันโดนยึดไปครับท่าน ก็ต้องติดตามอีกทีว่าคุณพ่อทวีผู้แสนดีของเธอนั้นจะเป็นอย่างไรไปด้วยหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจหลังจากครั้งก่อนนั้นออกมาบอกว่าลูกสาวตัวเองนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์ถ้าเกิดมีอะไรเนี่ยเดี๋ยวจะเอ่อตัวเองนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพูดตรงๆก็ไม่ ค่อยจะได้เท่าไหร่ครับท่านก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรว่าจะหลุดจากการเป็นสสไปเลยหรือเปล่า หลังจากที่ศาลจะมีคำตัดสินต่อมาในอนาคตนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ส่งผลให้พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ครับท่านหลังจากที่ครั้งก่อนนั้นปารีณาแย่งเก้าอี้พ่อทวีแย่งไม้นะครับท่านก็ยังคงติดตรึงอยู่ในห้วงหัวใจของประชาชนหลายอย่างชั่วนาตาปีแต่อันนี้เสรีพิศุทธ์พลตำรวจเอกของผมมาอีกแล้วครับท่านหลังจากที่เป็นคู่ปรับกับพลเอกประยุทธ์มาอย่างเนิ่นนานนั้นตอนนี้เสรีพิศุทธ์ก็ได้ออกมาอีกแล้วโดยเสรีพิศุทธ์เย้ยปารีณาหลังถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่สส ตายเพราะความไม่รู้นะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าปากเป็นเอกเลขเป็นโทหรือเปล่าไม่ทราบได้ โดยบอกว่า อืมปากเป็นเหตุหรือเปล่านั้นก็ไม่ได้มีเขียนนะครับท่านผู้ชมแต่น่าจะสื่อถึงประมาณนี้หรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองโดยเสรีพิศุทธ์เหน็บปารีณาหลังถูกยุติหน้าที่สส ตายเพราะความไม่รู้แต่มันยังไม่ตายนะครับท่านผู้ชมต้องเข้าใจไว้ก่อนโดยนี่เขาเขียนว่าตายเพราะความไม่รู้ซัดนั่งกรรมาธิการปปช เออแต่ไม่ทำงานเซ็นรับเบี้ยประชุมแล้วก็ไปครับท่านโดยเอปารีณาเป็นหนึ่งในกรรมาธิการปปชด้วยนั้นเป็นดุลพินิจของศาลให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไว้ก่อนแต่ยังไม่ถือว่าพ้นจากการเป็นตำแหน่งสสนะครับท่านผู้ชมซึ่งเมื่อหยุดปฏิบัติหน้าที่สสก็ไม่อาจมาปฏิบัติหน้าที่กรรมาธิการได้จนกว่าศาลจะวินิจฉัยหากไม่ผิดก็กลับมา ปฏิบัติหน้าที่ได้หากผิดก็พ้นจากตำแหน่งสส ผู้สื่อข่าวครับท่านก็ได้ทำการไปยื่นไมค์ถามพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์นั้นรู้สึกอย่างไรบ้างเพราะเป็นไม้เบื่อไม้เมากับอีเอมาตลอดเอ้ยไม่ใช่ปารีณามาตลอดพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวว่าตนเองไม่ได้เป็นไม้เบื่อไม้เมากับปารีณาแต่อย่างใดอย่าคิดว่าสสต้องรู้กฎหมายสสจำนวนมากเออเลือกตั้งเก่งซื้อเสียงกันมาเมื่อเป็นสสไม่เคยบริหารราชการมาก่อนจึงขาดความรู้และประสบการณ์ที่ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็เพราะเป็นเรื่องของตัวเองแท้ๆแต่ไม่รู้ว่าที่ดินเหล่านั้นเป็นที่ดินผิดกฎหมายก็ตายเพราะความไม่รู้นะครับท่านผู้ชมหรือว่าเออตอนแรกผมนึกว่าตายเพราะปากนั้นก็ไม่อาจทราบได้ครับท่านแต่นี่เขียนว่าตายเพราะความไม่รู้แต่ยังอยู่ดีลงศพสุริยาหรือว่าเทพนมอย่าเพิ่งติดต่อมานะเขายังไม่ได้เป็นอะไรไป โดยนางสาวปารีณามีเรื่องในกรรมาธิการมากมายผมมอบงานให้ก็ไม่ทำมาถึงก็นั่งทานขอทานไม่ใช่นั่งทานทานเสร็จก็ไปโอ้ยใช้คำว่าทานนะครับท่านผู้ชมผมจะเกือบจะอ่านเป็นแดกแล้วเมื่อกี้นั้นบางครั้งก็มาเซ็นชื่อแล้วก็ไปไม่ได้ทำงานแต่ก็รับเบี้ยประชุมย้อนแย้งกับผมอยู่ตลอดเวลาผมก็ปล่อยไปไม่เอาเรื่องเอาราวพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทกล่าวครับท่านก็เป็นที่น่าจับจ้องนะครับท่านผู้ชมหลังจากนี้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นโดยเมื่อกี้นั้นไม่ได้พูดเองนะเว้ยเฮ้ยพวกสลิมไอโอลอดช่องฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งยิ้มโดยพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ก็บอกว่ามาก็มาแต่นั่งทานนะครับท่านผู้ชมหรือว่าถ้าเกิดทางภาษาอีสานนั้นเขาเรียกว่าแดกอืมแล้วก็บางทีก็เซ็นชื่อรับเบี้ยเลี้ยงแล้วก็ไปพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ออกมาพูดแบบนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าเอปารีณานั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปอืม แล้วก็เมื่อถามว่าหากท้ายที่สุดเอปารีณายังไม่ผิดยังเหมาะสมที่มาทำหน้าที่ในกรรมาธิการอยู่หรือไม่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวว่าไม่สามารถตอบได้ว่าเหมาะสมหรือไม่แต่ถ้าส่วนตัวก็คือไม่เหมาะสมเพราะโง่ไม่ใช่อุ้ยตายแล้วโทษทีตาฝาดเพราะไม่มีความรู้ไม่มีความสนใจจะปฏิบัติหน้าที่นะครับท่านผู้ชมอุ้ยตายแล้วตายแล้วเมื่อกี้มัน ไอ้นั้นผิดไปครับท่านก็ส่งผลให้สายตาผมนั้นสลุดสลวนไปเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นโดยถ้าเกิดเป็นที่สิ้นสุดแล้วเออมีมติว่าห้าม อะไรวะลงสมัครสสเป็นเวลาสิบปีนั้นก็อาจจะโดนตัดสิทธิ์เลือกตั้งตลอดชีวิตหรือเปล่านั้นก็ต้องติดตามอีกทีครับท่านก็ส่งผลให้ประชาชนทั้งหลายทั่วทิศทั่วไทยหรือเปล่านั้นก็น่าจะใช่นะครับท่านผู้ชมต่างฉลองกันอย่างชั่วนาตาปีเลยเมื่อกี้หลังจากที่ผมได้ออกไปสังเกตการณ์ข้างนอกมานั้น โอ้ยก็พร้อมๆกับเสกโลโซเอาเอาละเว้ยโดนไปสองปีสิบแปดเดือนนะครับท่านผู้ชมเข้าเรือนจำพิเศษมีนบุรีครับท่านโดยศาลฎีกานั้นก็ได้ยกคำร้องอะไรสักอย่างนั้นก็สรุปคือโดนบวกโทษด้วยนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้เสียงอะไรวะเนี่ย wake up มันเข้ามาได้อย่างไรเนี่ยก็โอ้ สงสัยพูดถึงเอปารีณาจน เออมันหลอนนะครับท่านผู้ชมโทรศัพท์ของผมอยู่ๆเมื่อกี้ไม่ได้เข้าหน้า YouTube แต่อย่างใด เข้าอยู่ที่หน้า Google ตามที่ประยุทธ์สั่งให้เข้านั้นสรุปเมื่อกี้ wake up มันเด้งเข้ามาได้อย่างไรก็ไม่แน่ใจครับท่านหลังจากที่เพิ่งดูจบไปเมื่อกี้เองนั้นก็ส่งผลให้เกิดดัชนีแห่งความสุขนั้นเปี่ยมล้นมากขึ้นอย่างชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าจะแทงจะแซงประเทศภูฏานหรือเปล่านั้นก็ต้องติดตามอีกทีโดยครั้งก่อนตอนที่ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจแล้วก็คุณแม่ของคุณธนาธรนั้นโดนอะไรเรื่องป่าไปนี้เอปารีณาครับท่านเดี๋ยวคุณจะทำให้เหมือนออกมาเต้นนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่ใช่ติ๊กชิโร่นะครับท่านออกมาเต้นผ่าน TikTok ผมก็โอ้โหสังเพชเวทนาเหลือเกินประชาชนหลายเขาคอมเมนต์มาแบบนี้ผมอยากจะเดินไปบอกเขาว่าอย่าพูดถูกต้องสิเอ้ไม่ใช่หรือเปล่านั่นก็ไม่อาจทราบได้ครับท่านโดยท่าแม่มึงเอ้ยอยู่แบบนี้นะครับท่านผู้ชม อืมคิดว่าน่ารักมากหรือเปล่านั่นก็ไม่แน่ใจครับท่านหอกหักสากกระเบืออ๋อหอกหักยังไม่มีนะครับท่านผู้ชม ส่วนอนุชาครับท่านเสียใจเอปารีณาศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ชี้ไม่มีผลต่องานสภานะครับท่านก็เรียกว่าโดนตัดหางแล้วหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจทราบได้แต่ที่ทราบแน่ๆหยุดปฏิบัติหน้าที่ครับท่านก็ต้องจับตามองว่ามันจะส่งเรื่องอุทธรณ์ภายในสิบห้าวันนี้หรือเปล่านั้นโดยทางศาลก็ได้ออกมาบอกว่าวันที่สามสิบเมษายนนี้จะ นัดกันอีกทีนะครับท่านผู้ชม ส่วนเรื่องราวของเมื่อเช้านั้นทั้งครูใหญ่ขอนแก่นผู้อยู่พรรคเก้าอะไรสักอย่างจุดๆเขตจุดๆนั้นนะครับท่านผู้ชมเป็นการ บอกออกมาในเชิงล้อเล่นนั้นแล้วก็น้องไมค์ภัสราวลีธนกิจวิบูลย์ผลครับท่านน่ารักมากมายนั้น หลังจากที่ได้ไปที่อัยการแล้วนั้นก็สรุปว่าเป็นไปตามคาดครับท่านหลังจากที่เมื่อสองวันก่อนผมได้ทำข่าวไปว่าอัยการจะสั่งเลื่อนนะครับท่านผู้ชมแต่นั้นของเฉพาะลายของน้องไมค์ภัสราวลีก็ต้องติดตามอีกทีว่าจะเป็นอย่างไรโดยเหตุการณ์หน้าสถานทูตเยอรมันครั้งนั้นสรุปคือเลื่อนครับท่านโดยตอนแรกนั้นฟังว่าเป็นวันที่สิบสามเมษายนแต่สุดท้ายฟังไปฟังมานั้นรู้สึกว่าจะนัดกันอีกทีหนึ่งในวันที่สิบสามพฤษภาคมนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวโดยน้องไมค์ภัสราวลีนั้นก็ได้ออกมาบอกว่าถ้าเกิดสมมุติ ผิดแล้วก็โดนศาลสั่งให้ไปอยู่ในที่ไหนสักที่หนึ่งนั้นก็อุดมการณ์ยังเหมือนเดิมครับผม เพียงแค่ย้ายสถานที่อยู่เท่านั้นก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับท่านผู้ชมควบคู่มากับเพนกวินพริชชีวรัตน์นั้นตอนนี้ก็ได้ทำการอดข้าวเป็นวันที่เก้าติดต่อกันแล้วครับท่านแล้วก็ตอนนี้ก็เพิ่มมาตรการ เพิ่มขึ้นนะครับท่านผู้ชมโดยหลังจากที่หยุดข้าวมา แปดเก้า วันนี้นั้นทานเฉพาะนมแล้วก็น้ำแต่วันนี้ก็ได้เพิ่มมาตรการอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยการที่หยุดทานนม แล้วก็หันมากินแต่น้ำแล้วก็เกลือแร่แทน แล้วก็ทางลุงบรรณสยาก็ได้ออกมาบอกว่าวันที่ ยี่สิบเก้า นี้ก็จะทำการอดอาหารด้วยครับท่านรวมถึงน้องฟ้าที่โดนไปแล้วนั้น โดยไปหาตำรวจที่สอนอนะครับท่านผู้ชมตามหมายเรียกนั้นก็โดนไปเฉยเลยครับท่านก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปทั้งคุณนุกจัตติน เออผมจำชื่อไม่ได้นะครับท่านผู้ชมอ๋อคุณชูเกียรติแสงวงอะไรสักอย่างนี้นะครับท่านก็สรุปคือตอนนี้ก็อยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพก็ โอ้ส่งผลให้สถานการณ์เป็นไปอย่างน่าหวาดระแวงหรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองอีกทีแต่ที่แน่ๆเมื่อวานหลังจากที่มีพวกสวะลอดช่องสองร้อยห้าสิบตัว เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตัวสองตัวนั้นนะครับท่านผู้ชมได้ออกมาบอกเมื่อช่วงคุช่วยยามที่ผ่านมาว่าตอนนี้นั้นม็อบแผ่วแล้วมาไม่ถึงร้อยนะครับท่านผู้ชม ผมก็เดินไป เอ้ยไปเปลี่ยนจะไปเปลี่ยนแบตโทรศัพท์มือถือแล้วจะไปซื้อกล้องนั้นเดินลงมาให้ทำไมคนมันเยอะจังวะเออผมก็เลยเดินไปตะเล็ดตะแต่อยู่แถวนั้นนะครับท่านผู้ชมช่วงคุยยามนั้น ก็ส่งผลให้ อาจจะกลับมาสะเทือนเรือนลั่นอีกหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจทราบได้แต่ที่ทราบแน่ๆคือหลังจากที่เมื่อวาน การชุมนุมจบไปเรียบร้อยแล้วนั้นได้ รู้สึกว่ามีกลุ่มที่อ้างอะไรสักอย่างนั้นไปดักอยู่แถวแถวปทุมวันนะครับท่านผู้ชมทาง มวลชนแกนนำอะไรทั้งหลายแหละสุดแท้นี้ก็เลยบอกว่าให้มวลชนทั้งหลายนั้นออกไปทางประตูน้ำนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันอาจจะมีกลุ่มอะไรสักอย่างหนึ่งนั้นรอดักอยู่แถวปทุมวันครับท่านก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมเอ๊ะปารีณาไปแล้วหนึ่งยังเหลือเฮ้ยนั่งลงไอ้นักโทษตัวนั้นยังไม่ได้ไปครับท่าน โดยนั่งลงไอ้นักโทษนี้ก็ไม่ทราบว่าใครเหมือนกันผมยังข้องใจไม่หายเลยเนี่ยในคอมเมนต์เขาบอกมาแบบนี้แล้วมีอยู่คอมเมนต์หนึ่งบอกว่าหลังจากที่ศาลตัดสินออกมาบอกว่าอืมแก้ไขปัญหาสังคมได้ถูกจุดนะครับท่านก็เป็น สิ่งที่ประชาชนทั้งหลายนั้นออกมาคอมเมนต์ซึ่งโดนใจผมหรือไม่นั้นก็ไม่แน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ใจปารีณาหมดสิทธิ์ป่วนสภาอีกแล้วหลังจากนี้เป็นต้นไปหรือไม่นั้นหรือว่าจะหยุดชั่วคราวนั้นก็สุดแท้แต่แต่ที่แน่ๆตอนนี้ประยุทธ์มาอีกแล้วอะไรกันวะเนี่ยมีแต่ประชาชนให้กำลังใจประยุทธ์พอไร้สื่อช่วยพูดปมลูกสาวโดนทวิตคุกคามครับท่านก็ไม่ต่างสมัยยิ่งลักษณ์ชินวัตรเพราะว่าตอนนั้นน้องไปก็โดนแบบนี้เหมือนกันนั้นตอนนี้โดนกับตัวเองเข้าบ้างนั้นผมก็ต้องบอกท่านทั้งหลายว่า เออว่าอะไรก็ว่าไปนะครับท่านผู้ชมแต่ออกมาเป็นแบบนี้แล้วก็เสกสถุนนั้นก็ได้ออกมาใช่ไหมวะอะไรสักอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมก็ได้ออกมาว่าเป็นการกระทำที่ค่อนข้างถอยนั้นเนี่ยที่มาคุกคามลูกของไอ้เบื้องโตยไม่ใช่ประยุทธ์นี้ครับท่านก็ช่างกับแม่มันไปก่อนเปลี่ยนข่าวก่อนนะครับท่านผู้ชมก่อนที่ทั้งหลายนั้นจะรีบเบื่อข่าวไปครับท่านโอ้โห ขอโทษนะครับท่านผู้ชมมันซวยซ้ำซวยซ้อนอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวโดยประยุทธ์อีกแล้วหึ่มจะใช้กฎหมายจัดการบ้านทะลุฟ้าหลังถูกตะโกนด่าทุกวันนะครับท่านผู้ชมอันนี้เรื่องจริงไม่ได้เสริมเติมแต่งแต่อย่างใดนะครับท่านแต่อาจจะโชว์มากไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยว YouTube จับติดอีกโดย ตอนนี้ก็ได้เกิดข่าวเมื่อเช้านะครับท่านผู้ชมว่าแบมแบมหมู่บ้านทะลุฟ้ายังปกติหลังข่าวว่าจะกทมจะเข้ามาลื้อหมู่บ้านนั้นเมื่อกี้ทางทีมงานของ Voice ที วี ก็ได้ไปถ่ายที่ตรงนั้นแล้วก็บอกว่ายังสถานการณ์ยังปกติอยู่นะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านส่วนอะไรวะเนี่ยอ๋อเสกโลโซอย่างที่แถลงเรียนไขไปข้างต้นแล้วนั้นเดินไปเอ้ยโดนไปสองปีสิบแปดเดือนนะครับท่านผู้ชมรวมกับของเก่าด้วยนั้นก็สรุปคือเข้าเรือนจำครับท่าน เราต้องจะได้ประกันอีกหรือไม่นั้นก็ไม่แน่ใจต้องติดตามสถานการณ์อีกทีโดยต้องมาเช็คข่าวทางอ่าไอ้นี้สักแป๊บนะครับท่านผู้ชมโดย เมื่อวานนั้นผมหยุดไปหนึ่งวันครับท่านเพราะว่าไปเดินทะเลแต๊ดๆนะครับท่านผู้ชม แต่ก็ไม่ได้ทำการไลฟ์สดแต่อย่างใดเพราะโดนยังโดนระงับอยู่อ่าโดยศาลพิพากษาจำคุกเสกโลโซสองปีสิบแปดเดือนคดีเสพยาที่เป็นน้ำแข็งนะครับท่านแล้วก็ยิงปังปังปังขึ้นฟ้าแล้วก็เอาไบโพล่ามาอ้างไม่ได้โอ้ยพูดลำบากเว้ยเฮ้ยเดี๋ยว YouTube จะจับติดอีกโดยสวัสดีด้วยทีมงาน YouTube ถ้าหลงเข้ามาฟังแล้วก็สวัสดีด้วยครับท่านโดยด้านเจ้าหน้าที่ก็เตรียมพาเข้าคุกทันทีโดยหลังจากศาลอาญามีนบุรีพิพากษาจำคุกเสกโลโซสองปีสิบแปดเดือนคดีเสพน้ำแข็งและขัดขวางการจับกุมของเจ้าหน้าที่เมื่อปีหกสิบด้วยการยิงปังปังปังขึ้นฟ้าถูกคุมตัว ส่งเรือนเข้าเรือนจำมีนบุรีทันทีครับท่านก็สถานการณ์ก็ออกมาเป็นเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมตอนนี้นั้นก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปท่ามกลางกระแสม็อบตอนนี้ที่กลับมา โอ้เปี้ยงป้างอย่างเป็นทางการเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เอ่อหลายๆครั้งที่ผ่านมานะค่อนข้างที่จะร่อยหรอไปเล็กน้อยถึงปานกลางนั้นก็ส่งผลให้พวกสลิมลอดช่องนั้นอาจจะดิ้นออกหรือดิ้นไม่ออกนั้นก็เล่นบีไปก่อนนะครับท่านผู้ชมโดย เมื่อตอนใกล้ๆจะหกโมงนั้นประชาชนยังไม่มากเท่าไหร่นะครับท่าน หลังจากผมเดินไปเดินมาได้ช่วงคุยยามพอใกล้จะทุ่มหนึ่งหรือว่าฟ้าเริ่มเออเริ่มมืดนั้นก็มีมวลชนมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวครับท่านที่ออกมาร่วมม็อบในครั้งนี้ก็สรุปคือครูใหญ่ขอนแก่นก็ได้ออกมาสาธยายความผิดของพลเอกประยุทธ์หรือเปล่านั้นผมก็อยากจะเดินไปบอกครูใหญ่ว่าอย่านะแต่ว่านับตีนประชาชนทั้งหลายแล้วเยอะเหลือเกินก็เลยอย่าดีกว่าโดยปล่อยออกมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นกระดาษที่ต่อกันนั้นเยอะเหลือเกินกันเลยทีเดียวในการสาธยายความสามารถของพลเอกประยุทธ์นั้นก็สรุปคือพูดไปพูดพูดมาครูใหญ่ก็เหนื่อยแทเหนื่อยเองนะครับท่าน แต่พลเอกประยุทธ์นั้นก็คงยัง ด้านได้อยู่หรือเปล่านั้นก็แล้วแต่ไปก่อนแต่อันนี้เลื่อนผ่านมาเจออีกแล้วสนุกแจ้งเข้ามาแต่ข่าวนี้แน่ๆเลยว่าเอปารีณาผู้ท็อปฟอร์มอย่างชั่วนาตาปีหลังจากนี้นั้นจะไม่น่าจะสนุกตามชื่อของไอ้นี้แล้วครับท่านโดยปารีณาเคลื่อนไหวแล้วโพสต์ภาพไร้คำบรรยายอืมไม่ได้เขียนอะไรนะครับท่านไม่ใช่ว่าโพสต์แล้วก็เขียนไร้คำบรรยายนะไม่มีหลังศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่สส แฟนคลับแห่ไล่ไม่ใช่แฟนคลับแห่ให้กำลังใจโอ้ยทำไมตามันเป็นแบบนี้วะ โดยตาก็ยังคงฝาดอยู่อย่างเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวด้วยเออคิดออกแล้วเว้ยแคมเปญเมื่อกี้ฟังจากสวัสดีครับพบกับผมศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์เมื่อกี้นี้ทางเวกอัพนั้นโดยน่าจะไปรวมพรรคอยู่กับคุณหมอวรงค์เออตอนนี้มีพรรคไทยสร้างชาติอะไรของคุณหมอวรงค์ออกมาเนี่ยไทยภักดีอะไรสักอย่างนั้นโดยก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าสถานการณ์แห่งความพ่ายแพ้มืออาชีพนั้นรอบนี้จะตามรังควานคุณหมอวรงค์หรือเปล่าและอูแวนโก้ตอนนี้ก็ได้หายไปอย่าง เออเป็นทางการแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่ามันหายไปไหนนั้นก็สรุปคือตอนที่เอปรินานั่งเศร้าอุ้ยหมอวรงค์เออพาเข้าพักทีโดยคิดจะพักคิดถึงคิดแคทแต่อันนี้เอปรินาบอกกูไม่คิดแคทแล้วตอนนี้ลงใต้ครับท่านไปนราธิวาสก็ไม่ทราบว่าจะไปทำไมครับท่านโดยก็เป็นที่ฮือฮาอย่างเดียวกาวปารีณาน้อมรับคำสั่งศาลพร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมก็ได้มีภาพหญิงชราคนหนึ่งออกมายิ้มใช่ไหมวะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ปารีณานะครับท่านผู้ชม โดยตอนนี้นั้นผมรู้สึกแม่เงยปลื้มปิ่มอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ใช้เวลาอัดกันมาชั่วนาตาปีรอวันนี้นั้นอย่างเนิ่นนานกันเลยทีเดียวก็สรุปคือปารีณาที่ออกก็ตอนนี้ใกล้ๆจะไปถึง จุดๆแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ ผมมักจะอ่านชื่อผิดเป็นปารีณาไกรทองทุกทีเลยก็ไม่ทราบว่าจะต้องทำอย่างไรเหมือนกันนะเว้ยเฮ้ยฟังอยู่ขอโทษด้วยอีเอ ส่วนประวิตรผู้ไม่รู้อะไรเลยครับท่านหลังจากที่ครั้งก่อนนั้นออกมาถามว่าถ้าเกิดฉีด ยาป้องกันโควิดแล้วถ้าเกิดรีบด่วนตายไปนั้นจะทำอย่างไรก็สรุปคือมีสี่ประการหนึ่งเอาไปฝังสองเอาไปเผาสามเอาไปให้อีแร้งจกกินแบบที่ทิเบตแล้วก็สี่เอาไปแขวนบนต้นไม้ห้อยหัวลงมานะครับท่านผู้ชม แต่วันนี้ประวิตรย่องฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แอสตราเซเนกาไม่มีผลข้างเคียงใดๆโดยอืมแถมยังอาการปกติแถมยังอารมณ์ดีฉีดเข็มสองอีกครั้งภายในสามเดือนข้างหน้าก็ต้องภาวนาให้พลเอกประวิตรของผมนั้นอย่าเพิ่งรีบด่วนจุดๆไปก่อนนะครับท่านผู้ชมโดยอีกสามเดือนหน้านั้นจะได้ฉีดก็ let it be ไปก่อนครับท่านก็จึงเป็นกระแสข่าวที่ผม ออกมาไล่เรียงให้ท่านทั้งหลายได้รับฟังกันก่อนโดยหากประชาชนท่านใดเพิ่งหลงเข้ามาฟังนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมต้องไปเลี้ยงฉลองกันทั้งบ้านก่อนครับท่านจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน